ตอนนี้ทาง
ตอนนี้เป็นรอบสุดท้าย
พระภิกษุสังฆทานก็มาถึงแล้วนะครับ
ในการ แห่
รอบสุดท้ายแล้วนะครับรอบสุดท้ายแล้ว
งานบุญกฐิน บ้านโนนเจริญนี่คือรอบสุดท้ายในรอบที่สาม
รอบสุดท้าย
รอบที่สาม
แล้ว
ของงานพระนั่นเองก็รอบนี้คือรอบสุดท้ายของงานงานบุญกฐิน บ้านโนนเจริญตำบลนาตาลอำเภอเต่างอยนะ
เอารอบสุดท้ายแล้วนะครับ
ข้าป๋าทองคำผสมมาได้ภาพบรรยากาศในงานบุญกฐิน มาให้เบิ่งมาให้ชม รอบสุดท้ายนะพี่น้อง
เอารอบสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ถึงแล้ว
รอบสุดท้ายได้เนี่ยรอบสุดท้าย
เอาธงนะครับธงต่างๆก็ปักลงตามที่ ได้วางมือไว้นะครับ
นี่ก็เป็นพัด รอบสุดท้ายไปเรียนในงานจะเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ ก็คงจะน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มตามถัง
happy happy ending แล้วบัด
ครับฝั่งนี้ครับ
happy ending แล้วบัดนี้นี่คือ
น้ำดื่มทางนี้ครับน้ำดื่มฝั่งทางนี้ก็ใต้ต้นไม้นู้นก็มีฝั่งนี้ก็มีน้ำดื่ม
ภาพบรรยากาศในงานบุญกฐิน รอบสุดท้ายแล้วแล้วแล้ว ในการเลี้ยวได้
แล้วก็
สามรอบสามรอบเป็นพิธีไว้ง่าย
ตั้ง ตั้งแถว
งานบุญกฐิน บ้านโนนเจริญตำบลนาตาลอำเภอเต่างอย ผู้ข้าป๋าทองคำว่าส่งภาพบรรยากาศงานบุญกฐิน มาให้เบิ่งมาให้ชมนะนี่คือ เจ้าของกฐินบ่ได้นี่เป็นยิงอยู่ข้างๆผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็คือเจ้าของกฐินได้มีผู้ชายนี่แหละคือ เจ้าของกฐินเพิ่นมาทอดกฐินวัดบ้านโนนเจริญนะ สองคนนี่นะเจ้าของกฐินนี่ กฐินส่วนตัวเพิ่นได้มาทอดอยู่บริเวณ วัดบ้านโนนเจริญตำบลนาตาลอำเภอเต่างอย นี่ก็คือภาพบรรยากาศ อัน เจ้าของกฐินเพิ่นสิย่างเข้าวัดเข้าว่าได้นี่ย่างเข้าวัดเข้าวัดนี่
ตอนนี้บอกแล้ว เออ เป็นการช่วยเหลือ หลวงพ่อเขา ให้เกิดความนะโมทนา
เรือจะได้
เป็นคุณที่เป็นคุณโยมเลยนะครับ เป็นความที่
ภาพบรรยากาศในงาน ตอนนี้กำลังเอากฐินเข้าในศาลาศาลาพี่น้อง คนหลายคนหลายได้หมดนี่ งานบุญกฐิน บ้านโนนเจริญนี่ คือภาพบรรยากาศในงานนะนี่ กำลังเข้าในในไป เข้าไปในศาลาวัดศาลาวัดพี่น้อง ภาพบรรยากาศในงานมื้อนี้ม่วนซื่นได้ happy ending ได้นี่ แล้วกันไปได้ดีเนาะฟ้อนรำฟ้อนแห่นี่ งานบุญกฐิน บ้านโนนเจริญมื้อนี้ บ้านใกล้เคียงมาหลายได้มางานบุญกฐิน บ้านโนนเจริญ บ้านน้อยแต่ว่า กลาง